ความดี ปราสาทสัจธรรมแห่งนี้ถือเป็นสัญลักษณ์นะสหปัญจศีลานิยาจามโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิปเมวะสมิตตุสัพเพเรนตุสังฆปา จันโทปันระโส
ครับวันนี้ทุกๆคณะทุกๆสายทานศรัทธาไม่ว่าจะเป็นไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงต้องสร้างเอง วันนี้ ประสบนิกร
พิธีรับศีลรับพร และถวายสังฆทานให้กับพระคุณเจ้าเป็นบารมีอันสูงส่งมากปีขนาดนี้ที่จะหวนขึ้นมาใหม่แล้วเราเราทุกท่านแน่ใจไหมนะครับว่าจะอยู่ถึงปีหน้าไม่ต้องใคร ให้โฆษกเก่าๆได้แก่ๆและจะทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ที่จะออก
ระลึกนึกถึง ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
พร้อมเพรียงกัน ณ สถานที่แห่งนี้ ซึ่งได้จัดพิธีห้าศาสนา ถวายพระราชกุศล ล้วนสำนึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณ
แผ่ไพศาล ด้วยพระบารมีของทั้งสองพระองค์ยิ่งยืนนาน บูชา พระคุณของพระพุทธเจ้า ประกอบไปด้วยพระปนะมา มิ ลำดับต่อไปสรเนนะสห ปัญจศีลา สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ทุติยามิพุทธังสรณัง จามิตติยามิสังฆังสรณัง